ว่าพลางทางชมคณานก โหนผกจับไม้อึ้งมี่ เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันพี่ไกรสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตลา จากพระรากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต้าร่างร้อง เหมือนร้างห้องมายารัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพรร่อนร้องตระเวนไพร เหมือนเวรใดให้นิราเสน่หา เขาโมงจับโมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับโมงมาเมื่อไกลนาง คับแคจับแคสันโดษเดี่ยว เหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจในไพรกว้าง ชมวิหกนกไม้ไปตามทาง คะนึงนางพลางรีบโยธี